ยก ออกลง เข้ายก ออกเอ็น เข้ายก กดลง เร็วขึ้น ฮึบ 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 เดี๋ยว ก็สิเฝ้าแท้ของเจ้าก็ได้ ก็ทานหนูเนี่ย วันนี้หนูมาพันแม่มันไปเลยนะทาหนูทาหนูมันต้องรอก่อนเด้มันต้องรอก่อนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามช่วยหนูนับสี่ ห้า หก เจ็ดนี่ยังนั่นค่ะ เจ้านับว่าหอดแปดทีดา โอ้เราสอนอนุบาลเนาะนับหนึ่งสองสามก็ว่าต่อยมันแปดดอกพิดามาเมื่อย เอาแล้วนะเอาใหม่สวยๆค่ะไปพร้อมกันมันต้องมันต้องล็อกก่อนนะ มันลงแล้วขึ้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 นโอเคต้องล็อกไว้นะคะอย่าไปเลยอย่าไปเลยเราต้องค่อยๆไปทีละ step เนี่ย โอ้ยสเต้นคือสีมวนเนาะ